สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาโรงเรียน ตั้งแต่หยุดโควิดก็มาทุกวัน ไม่เคยหยุดเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ จันทร์ถึงเสาร์นะคะ คุณครูก็มาทุกวัน มาช่วยกัน อยู่โรงเรียนดูแลความปลอดภัยความสะอาด ส่งใบงานทำใบงาน คิดงานแผนงาน ว่าเปิดเรียนเราจะทำอย่างไรนะคะ วันนี้ก็เช่นกัน วันนี้มีการประชุม มีตติ้ง รายงานผลการจัดการเรียนการสอนช่วงโควิดนะคะ ก็มาเดินทางมา เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศ จากบ้านนะคะ ที่อู่ทองมาที่โรงเรียนก็ใช้ระยะทางเดินประมาณ13 กิโล จะขับมาเรื่อยๆ โชคดีผ่านโรงงานน้ำตาล ถ้าวันไหนไม่มีรถอ้อยก็ขับได้สบายมันเป็นทาง2เลน แซงยาก ก็ขับไปตามระเบียบวินัยค่อยๆไปนะคะ ความเร็วสูงสุดก็เต็มที่ก็80นะ แล้วถ้าเกิดรถนั่นก็50 60 ค่อยๆมา ลูกน้องก็บอกว่าผอ.ขับรถอย่างเต่าไม่เป็นไร เต่าก็เต่าแก่นะ ก็ค่อยๆไป ค่อยๆมา เราเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก